เอาถือ ก่อน ล้างไว้แต่มันดี อย่าเพิ่ง ใกล้ถึง
ไงเทใส่ตะแกรงไงลูกร่อนไปร่อนมา
เพื่อ
ใช่ปะ
ดูคนตำ
แต่มันจะร่วงลงไปตลาดแล้วก็จะเอา
นี่
มันก็จะเค็มๆหน่อย
ตุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเราจะตำให้ละเอียดนะครับ นี่ อันนี้เอาไว้ทอด อันนี้นี่หมูสามชั้นครับเดี๋ยววันนี้สูตรใหม่ คือเราจะทำให้
ถ่ายคลิปก่อนกินด้วยจ้ะ
ใช่ครับ หนูต้องถ่ายคลิปหนูตอนกิน อันนี้ต้มเราจะต้มอันนี้สุก ต้มอันนี้ให้ต้มขนมให้สุก
ทำไมหนูตำแรงจังแล้ว
ตำ
อันนึงมันหล่น
อ๋อ ก็ตำให้พอดีพอดี นี่เดี๋ยวรอเดือดก่อนครับ
อะไรมึงจะทำอะไรของมึง
จะล้างอีก
เดี๋ยวเราจะต้มมันนะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง
เอาไปเทงั้นมดมันจะกินหัว
โอเค ใส่เกลือนิดหนึ่งครับใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้ขนุนไว้เลยต้มเดือดปุ๊บเดี๋ยวเราจะตัวนี้มัน จะคนกับอันนี้กับพริกเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ย เหนื่อยหอบแฮกๆเลยอ่ะคนตำอ่ะ ดูดิว่าจริงๆจะตำสำเร็จไหมตำละเอียดไหม อันนี้ใส่ปุ๊บโอ้ยออกมาแล้ว
อะไร
โอ้ยมองไม่เห็น
คืออะไรเหรอพ่อ
มันกระเด็นไง
มันคืออะไร
พิงพิงตำ ปวดแขน <laughs> โอ้ว่าแล้วดูท่าแล้ว ไว้ไปช่วยพี่ไหมเดี๋ยวพ่อตำเองดีกว่า
โอเค ไปช่วยทีละคน พี่อยากไปช่วยไหม
ไม่
อะไรเนี่ยไอ้เนี่ย
นี่ ระวังมันเข้าตานะลูก
พ่อจ๋า
จ๋า
ต้องแข่งกันเถอะ
แข่งอะไรเนี่ย
แข่งฝั่งแม่กับฝั่งพ่อ ใครจะชนะก่อนปากกาก็คือพี่โคนะ แล้วพี่โคก็อยู่กับแม่แล้วหนูก็อยู่กับพ่อนะ
พี่กรมเขาหูดีดี พูดเบานิดเดียวเขาก็ได้ยินแล้ว
อีอี
อยากให้เขาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่า
ลุงตู่
เขาทำจิ้มมันนั่นอยู่แต่สมองไปอีกอย่าง
ลุงตู่ ลุงตู่ลุงตู่
ไม่รู้ต้องทำอะไร
ขอลองนั่งดิ
โอเค ละเอียดแล้ว ตามแรงๆไม่กระเด็นแล้ว โอ้
พ่อบอกไปใช้ สบู่อันนั้น สบู่สีรุ้งสีลูกแกรอทอะไรพวกนี้ง่ายๆนะ
จึ๊บ
หนูชอบมากหนูชอบดมไง
โอเค นี่แดงๆเราจะตักตัวเนี้ยมาใส่ตรงนี้นะครับไปคั่ว
ขอดูหน่อย
ได้เดือดแล้วเดี๋ยวพ่อจะทำเอาตัวนั้นมา
พ่อจะเอาไปต้มแล้วป่ะ
ไม่ก็น่ายืน FK ทั้งไม่เกือบทั้งวันน่าจะครึ่งวันน่าจะได้ 100 ล้าน
ไป
จืบนี่เอามาทำไมก็ตำให้สำเร็จสิตัวนั้น
แต่ว่า เขาน่าจะแจกหรือว่าก่อนก็ได้
เข้า
นึกว่าพ่อจะถ่ายพี่โคกับพี่คนหน่อย
โอ้โหดูมาแล้ว มันมีเว้ยการ์ด รูบัก
อ๋อนี่เขากำลังช่วยกันจิ้ม
มีเท่าไหร่รู้ป่ะ 750
ไก่อยู่ครับจิ้มไก่ไก่ต้องจิ้มก่อนครับ
มี 300
นี่ไก่ต้องจิ้มก่อนครับ
มีอยู่300กับ 750
สูตรเด็ดของนี่ต้องจิ้มก่อนครับ จิ้มก่อน
มันมี300 700
ไม่ สูตรของเขาเองของ ครอบครัวเนี่ยครับเดี๋ยวอันนั้นเรามาตรงนี้ดีกว่าอันนั้นของเขา นี่ เราจะต้ม
พ่อละเอียดอะไรยัง
ยา กระเด็นกระเด็นกระเด็น
พ่อจ๋าละเอียดอะไรยังจ๊ะ
ไหนพ่อดูสิ โอเคพอแล้วโอ้เก่งจังเลย ที่ไหนได้ <laughs> พอต่ำเพราะว่าตัวนั้นมันต้องใช้แรงครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าพี่ถิงเขา ก็แค่ช่วยก็
พ่อขอพูดได้ก็หน่อย
ไงว่าไงคะ
เมื่อวานก่อนที่แล้ว แม่ยกของกับพ่อแล้วเกมก็ไปโดน
อ๋อ
ยกโต๊ะมาค่ะ
แบบจำมันจะได้เลย
ไม่รู้ว่า เขาไม่บอกว่าโดนตรงไหนนะครับเขาบอกว่าโดนตรงไหนตรงไหนไม่รู้ตรงนี้นี่เขาบอกว่าโดนตรงนี้เขาล่วงตรงนี้แล้วขา
ระวังป้อนนี้
เดินขึ้นมาเขาก็โดนตรงนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนี่แหละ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 เนี่ย
เงียบไปเลย
ตรงเนี้ย
พอแบบตอนเช้ายังแบบเล่นเล่นอยู่
เขาก็ไม่บอกโดยตรงผมก็ไม่รู้นะครับ
เล่นเล่นแล้ว
ก็เดินกระเพกทั้งวันอ่ะจากนี้ไปอีกประมาณสัก 4-5 วัน เดี๋ยวเราจะ นี่
แม่อยากไม่นั่งพอดีเลย พ่อแม่หายไปไหนอ่ะ
แม่
สงสัยน่าไปกัน ไป นี่ก็อึ้งกันก็กัน
เดี๋ยว
ไป
ชื่อ
ที่ปั๊บ
นี่ จิ้มใหญ่แล้วจิ้มใหญ่ทอดในบ้านจะ น้ำมันกระเด็นครับต้องทอดข้างหลังบ้าน
เขาอยู่ไหน
เนี่ยเขาจะทอดหลังบ้านไง ก่อไฟทอด
ไหนไม่เห็นเลยอ่ะ ขอดูหน้าพี่ๆกันหน่อย เขาบอกว่า อยากดูหน้าพี่ๆจัง
เอาก็เอาไป แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพ่อจะ
โอเคค่ะ
อย่าให้มันเปลี่ยน
เดี๋ยวน้อง เฮ้ย
พี่ฮอนขอดูหน้าหน่อย
ยิ้ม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 
ไม่เป็น
เอาไปจ้ะ
ไม่เคยยิ้ม
นี่ เสร็จแล้ว
โอ้ยมือเลอะเลย
โอ้ยพ่อนี่ชอบมือเล็กจริง
ๆนี่เลยมือเลอะ โอ้ โอเค
เดี๋ยวช่วยไหม
เราจะต้มอันนี้ไว้ก่อน
พ่ออยากให้หนูช่วยไหม
ให้มันเปื่อยนะครับนี่ โอเค เพราะว่าสูตรใหม่นี่ข้าวเบือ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 
ไม่
ไม่ใช่นี่ข้าวเบือเดี๋ยวละเอามาตำเดี๋ยวตักตัวนี้เชื่อตัวนี้เดี๋ยวตักตัวนี้ตัวนี้ เอามายายผิงตักตัวนี้ใส่ตัวนี้แล้ว
อันไหน
นี่
อันนี้ตักใส่ก่อนตักใส่นี้
ใช่
อันนี้ตักใส่นี้ เอาพ่อเอาไปกด
ตักใส่แล้วอย่าให้หกนะลองดูสิ
เฮ้ยทำไมมันเหนียวจังเลย
เอาตักใส่เร็วๆมันเหนียวอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเหนียวอ่ะ เอาทิชชู่มาจับ
<laughs> ดูทำมันต้องเหนียวอยู่ที่มือพ่ออย่างขนาดนี้เลย ให้โอกาสให้โอกาส คุณหนู
พ่อหนูขี้เกียจเพื่อน
ดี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 โอ้ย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  อันตักใส่ตักใส่ให้หมดตักใส่ให้หมด พริกแดงเลยนี่พิงพิงช่วยทำนะคะพิงพิงช่วยทำนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตักมาให้หมดตักมาให้หมดเดี๋ยว ตักมาให้หมดตักมาให้หมดไม่ใช่เทตักมาให้หมดจะเททำไมหรอ ใส่ให้หมดเลย เพราะว่าตัวนั้นพ่อจะเป็นข้าวเบื่อแล้ว
อะไรนะ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อคือยางพริกเหรอ
ไม่ใช่ก็ข้าวสารตำข้าวสารไง
เออ
ข้าวสารที่
ยางพริก
ข้าวสารที่แช่แล้ว
เขาทำอะไร
โอเค
ยังไม่หมดเลยนะ
ตักมาให้หมดตักมาให้หมด ตักสวยๆจับสวยๆจับสวยๆ อ๋อ โอเคโอเควาง วางไว้เดี๋ยวพ่อจับ
เขาเรียกว่าคุณหนู
<laughs> คุณหนีคุณหนี
ไม่ใช่
คุณหนีแน่นอน อ้าวเดี๋ยวเราจะคนมัน
เอาไม่ได้อยากขอใจมันลูกตู่
อ้าวเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคลิปพ่อ ไม่ดี เดี๋ยวก่อน ให้มันใกล้จบก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ลุงตู่หน้าหิว
<laughs> ไอ้คมนี่หว่า
นั่นก็คือไอ้คม
แม่ไปแล้วแม่ไม่อยู่แล้ว
แม่ไปไหน
จ่ายค่าหัวแล้วพ่อดูนะ อ๋อยังไม่ไป
ขอทำอันนึงได้เปล่า
อันนี้ก็เดือดปุ้ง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 นะครับ
เรียก ขอทำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้พี่เขาทำเกือบสำเร็จเดี๋ยวหนูล้างมือไว้แล้วใช่ไหม โอเค นี่ ต้มแล้วครับ
นั่นคือคง
ต้มมาแล้วครับต้มมาแล้ว
นั่นคือคงแรกเลยนะเนี่ย เขาเรียกว่าน้ำเขียวเขียว
<laughs> น้ำเขียวไม่ยานาง นี่ใบยานาง
เฮ้ยมือเขียวอะไรโอ้ยเขาเป็นตัวเขียวเอเลี่ยน
กำลัง
แล้วก็จุ่มลงไปนะ
เป็นเอเลี่ยนพ่อ
จะมา
เนี่ย
ยี่
ไม่เขียว
เดี๋ยว
เขียวดิ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเฮ้ย
เพราะว่า
น้ำกระเด็น
จะใส่พ่อจะใส่น้ำตัวนี้น้ำตัวนี้กับตัวนี้
อร่อย
ขี้มือคม มันเป็นปกติอยู่แล้ว
ถ้าเป็นขี้มือหนูนะไม่ใช่แล้วมันเป็นสบู่กินได้เลย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขา หนูขยี้จนเกือบหมดนะเดี๋ยวให้น้องขยี้ด้วย ช่วยกัน นะเห็นไหมคอลลาเจนมันออกมาแล้วจากใบ
คอลลาเจนอะไรเนี่ย
อันนี้ คอลลาเจน
เขาเรียกว่าคอลลาไม่ใช่คอลลาเจนมันคือ
คอลลาเจนครับคอลลาเจน
ไม่ใช่คอลลาเจนพ่อมันคือน้ำสับปะรดอะไรพวกนี้ของจริงอ่ะ
น้ำอ่ะ น้ำใบยะนางน้ำใบยะนางแล้วกัน
ดี ดีมาก
นี่ ไหมน้ำใบยะนางมันออกแล้ว โอ้โหใหญ่เลย
ไม่ใช่ของจริงอ่ะ
นั่นสองพี่น้องอ่ะ ไม่ค่อยสว่างเนาะเวลามาไกลแล้ว นะ เก่งเว้ย
เฮ้ย
รู้ด้วยนะ
ทำไมทำแบบนี้ไม่ได้วะ
นี่เขาเห็นแค่ผมทำนะครับเนี่ย
แต่เราไปทำแบบนี้ได้ทำไมมันง่าย
คมชาญเขาเห็นผมทำ เขาก็เลยรู้ว่าวิธีการเป็นเนี้ยเห็นแล้วไม่ได้มองเลยนะเขาแค่เดินผ่านนะ
ว่ามันจะสุกถ้าเป็นไม้แม่ ที่มัน
คมชาญเขาแค่เดินผ่านนะ เห็นว่าพ่อเขาทำแบบนี้แบบนี้ประมาณเนี้ยเขาก็รู้
ไอ้ที่มันเป็นที่ว่าอันที่มันไอ้ที่มันไหม้ใช่ไหม
มันจะเสร็จยังไงน่ะ
ลงข้างล่าง
ให้มันแวะตัวนี้มันจะมีแต่กลาง
เออได้ล่างข้างบนมันจะ
มีแต่
ทำที
มีแต่ไอ้อะไรนะไอ้นี่เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ยังไง
ลงไปเลย
ตัวเนี้ย จะมีแต่กลางสีเขียวมันจะหลุดหมด
ต้องมือแห้งแล้วไงฮะ
ไม่เป็นไร
ไงก็จะสุก สุกแล้วทำให้เราอร่อยถ้ามันสุก
โอ้ ว่าอะไรจริงๆก็คือว่า
อ้าว
พี่คงนี่ ว่าอะไรใส่แค่ตีคง
โอเคโอเคโอเค
ฮะ
โอเค
นานแล้วนะ
พี่คมเขาเก่งนะ
โอ้ยมานี่
มาเดี๋ยวพ่อไปดูข้างนอกก่อนดีกว่าเขาบ่นกันงุ้มงำงุ้มงำงุ้มงำ
ของไว้ก่อนไป
ไปด้วย
หมุนว่าปวดตีน
อ๋อ
ตีนโป
ตีนโปไม่เอาเขาทำกับข้าวอยู่มันตีนโปได้ไง
อะไรเหรอ
โอ้
อะไร
ไม่แตกโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
เจอดิ
มันจิ้มไง พ่อลูกจิ้มให้ครับมันก็เลยไม่แตกโบ๊ะบะโบ๊ะบะ แต่ว่าต้องไปเก็บผักเลยนะไปเก็บผักไป
ไปก่อน
อะไรเกิด
นี่ทางนี้
ที่ผู้ชายก็มีอะไรดาก็เลยไม่ซื้อ
ตอนนี้เราจะ โอ้ย
เออแต่ดาซื้อเห็ดมาเห็นเห็ดไหม
เห็นดูแต่
เออใส่เห็ดไปด้วยพ่อ
โอ้ย
ใส่ได้ไหม
มันจะดีไหมนะ
หรือว่า
มองอะไรไม่เห็นเลย
เอาไว้หมก
มาแล้ว
หรือทำไง
อีกเมนู
หรือว่าจะทำซุป
ที่เราช่วยกันเก็บนะโอเคไหม
อีกเมนูดีกว่าไม่เอา
เหรอ ไอ้นั่นไว้
อะ
เฮ้ย
ก่อน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าดิคนก็อยู่ข้างหน้า
ต้มไว้ก่อนแล้วค่ะ
ต้มหรืออะไรก็อันนี้ไปจะพูดแล้วเด็ดแล้วเลยในใบนี้เด็ด
เฮ้ ยมันอยู่ไกลเกินอ้าว
ไม่อาที่
มา พี่ก็หยิบไกล นะแล้วหนูก็อยู่ใกล้ๆโอเคไหม
เอาเด็ดเด็ด
เย็บ
หยิบไหนอ่ะ
เด็ด นี่ไงที่อยู่ในรูป
น่าเหรอ
ใช่ จึ๊บนี่เยอะแยะมากมายโอเค
พ่อของหนูใกล้ๆนะโอเคไหม
เอาเยอะๆดิเด็ดเด็ดไปเลย
อะไรอีก
อันที่เป็นยอดอ่ะลูก ตัวยอดไม่ใช่ตัวนั้นจะไม่ใช่ยอด
ขอมั่งดิขอทำมั่งดิ
ตัวยอดคือที่อยู่ข้างบนครับ
ว่าไงอีก
ด้านบนนี่ไงคือ
พ่อไหน
นี้ เดี๋ยวนะ พอมันขึ้นมาปุ๊บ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 ไหนนี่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 อันบนสุด
พ่อไหน
อันบนสุดอันบนสุดอันบนสุด
หยิบดิ
พ่อตรงไหน
อันบนสุด
หยิบ
ตรงน้องสูงเนี่ย
แถวนั้น
ทางไหนอีก
ตรงไหนที่มันต้นตั้งต้นขึ้นมาปุ๊บจะเอาข้างบนสุด
ข้างบนสุดนู่นเลยอ่ะ
ง่ายนะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะมันต้น
เอา
เป็นคนละต้น
หยิบนะ
หยิบเลยหยิบ
อ่ะหยิบอ่ะ
หยิบอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ว้าว
<laughs> เอามาเยอะๆเยอะๆไม่ใช่เดี๋ยวหนู
พี่เอง
เฮ้ย
นี่หนู
ถือให้ก็ได้อ่ะถือให้
ดูแล้วกัน เอาที่มันอยู่ตรงข้างบนสุดก็คือถ้าอย่างนี้ก็คือเราก็บริเวณนี้เลย เข้าใจปะแต่ถ้าเป็นบริเวณนี้สีเห็นไหมมันแตกต่างเห็นไหมเห็นไหมสีมันจะแตกต่าง
พ่อเมื่อกี้มันตกเองนะ ไปแล้ว
เออ
ตก
นี่นี่นี่ เงาวับ
อันนี้คือเขตของแม่ห้ามเหยียบไก่
อ่ะ
ถ้าเหยียบไก่ไม่ต้องวิ่งแล้วนะ
ลองดูดิ ลองดูว่าหนูจะเด็ดได้
เดี๋ยวไปไกลเลยไง
ดึง
เอาเงินดิ
โอเคไม่ไปนู้นไปนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
โอ้ย
เอาเงิน เดี๋ยวช่วยเงินที่ออกมากัน
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรเด็ดเลยเพราะว่าเป็นปกติอยู่แล้ว
ตาไหนอ่ะไม่เห็นละ
มัวไป เล่นมัวไปเลย
อันไหน อันไหนเหรอพ่อ
เอาไป
อันนี้เหรอ
งั้นมั่วหรอกมันได้อยู่แล้วเพราะตรงนี้พ่อเด็ดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
พ่อได้ อันนี้ใช่เปล่า
ใช่ใช่
นึกว่าไม่ใช่ตกใจหมด ตกใช่นี่ ตกเลย
โอเค
เฮ้ยก็ทำอะไรจังเลย
เดี๋ยวเรา จะเด็ดไอ้อันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเด็ดอันนี้ก่อน
ใช่ หนูทำได้
โอเค อ้าวนี่ไงบีบ
เฮ้ยทำอะไรมาเนี่ย
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเค โอ้ย
เกจี้
บักไอ้เทาะไอ้นี่นะ
ใช่ค่ะ
เบิ่งเด้อไอ้เทาะ
จริงเฮ้ยกำลัง
เยี่ยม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 ตำข้าวเบือครับตำข้าวเบือ สูตรนี้สูตรใหม่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็น หมูสามชั้นโอ้โหดูเขาทาเขา ไม่ใช่ขี้ๆนะทาเขา หมูสามชั้นครับวันนี้ ก็เลยต้องแบบว่า
อร่อยมากเลยจ้ะ
สูตรมันจะไม่ใช่สูตรของหมูกระดูก
ไม่กินข้าวแบบหมาเลยนะ
<laughs> ก็ละอย่างกัน ตำโอ้ยมีคนเก่งช่วยพ่อได้เต็มที่เลย โอเค
ไปที่ไหนหนูก็ช่วยพ่อได้
ใช่ครับ
ให้พ่อทานหนูได้ให้พ่อยิ้มได้ ได้หมดเลย
โอเคโอเค เต็มที่แล้วนะ
ทำไมข้าวมันเหมือนเขียวๆจังเลย
เดี๋ยว มันต้องเขียวอยู่แล้วลูก โอเคเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้ต้องยุบยับยุบยับอย่างนี้แหละ
ใช่
โอเค
มันก็กระเด็นเลยตอนเวลาตัด
โอ้ยเหลืองน่ากินนะนี่เขาไม่ได้ใส่ โกกงโกกีเนาะรอบนี้ นี่มันมีแตกครับเพราะว่าเขาจิ้ม <laughs> เขาจิ้มกันละหนาวเลยไม่มีแตกครับ สูตรนี้จำไว้ครับไม่มีแตกครับ ถ้าจิ้มไม่มีแตกครับแตกน้อยมาก เพราะว่าการจิ้ม จริงๆตอนจิ้มเนี่ยใส่เกลือปุ๊บมันจะทำให้อร่อยเพิ่มขึ้นด้วย
เป็นล้างเสร็จไปใส่เสียง
ไม่ใช่ตอนแรกต้องล้างก่อนแล้วมาจิ้ม
เออก็ล้างน่ะเดี๋ยวมาจิ้มแล้วก็ไม่ได้จิ้ม ก็ใส่เกลือตอนนั้นมันก็น้ำเค็มแล้วเขา
ใช่น้ำเค็มแต่ว่าเกลือมันจะเป็นแล้วเรามาจิ้ม แล้วจะมาดูไอ้ข้างในข้างนอกเฮ้ย นี่เขาเบื่อเด้อ เขาเบื่อ มาแล้วแต่ว่ากินอยู่สองคนหรือคนเดียวก็ไม่รู้ ลูกน่าจะกินด้วยนะวันนี้ดูท่าแล้ว มา นี่ ปกติเราจะไม่ใช้น้ำเขียวครับวันนี้ผมจะใส่น้ำเขียวเลย ใส่น้ำเขียวเลยน้ำเขียวเลย น้ำเกลือเป็นน้ำสำหรับอันนี้เลย ดีอย่างนี้นี่เอง นะ เดือดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บ หมูสามชั้นเพราะว่าเราไม่มีหมูกระดูกครับ ไม่เป็นไร เยี่ยมมาก ไป เดี๋ยวดูEPถัดไปครับ